พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอด1และ2โครนิกา เอสรา นาเฮมยา และเอสเทระ สัปดาห์ที่2แง่มุมที่สำคัญของการดำเนินชีวิตที่อยู่ในแผ่นดินงาม ภายหลังการกลับจากการเป็นเชลยในบาบิโลน วันอังคาร เลขโรมัน3ทุกคนที่กลับจากการเป็นเชลยในบาบิโลนมาสู่แผ่นดินงาม ได้รับคำบัญชาให้รู้จัก เชื่อฟัง และนมัสการพระเจ้า อาราบิก1พระเจ้าเปิดเผยเป็นนัยยะถึงฤทธิเดชของพระเจ้า และความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับสรรพสิ่งที่ถูกสร้าง พระยะโฮวาห์พระเจ้าชี้ถึงการที่พระเจ้าทรงมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ อาราบิก2พระยะโฮวาห์พระเจ้าไม่เพียงเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยฤทธิเดชเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นผู้ที่มาใกล้ชิดกับมนุษย์ด้วย อาราบิก3พระยะโฮวาห์หมายความว่าเราเป็นซึ่งเราเป็น โดยบ่งชี้ว่าพระยะโฮวาห์ทรงเป็นองค์นิรันดร์ที่ดำรงอยู่เอง และดำรงอยู่นิรันดร์ ผู้ทรงเป็นในปัจจุบันและผู้จะทรงเป็นในอนาคตสืบไป อาราบิก4พระยะโฮวาห์คือผู้เดียวที่ทรงเป็น วงเล็บ1ผู้เดียวที่ดำรงอยู่ก็คือทรงเป็นที่ยิ่งใหญ่ กริยาเป็นสามารถนำไปใช้ได้กับพระเจ้าเท่านั้น ไม่สามารถใช้กับเราได้ วงเล็บ2พระเจ้าคือทรงเป็นแห่งจักรวาล คือผู้ดำรงอยู่ที่แท้จริง มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นคือเราเป็น มีเพียงพระองค์ที่ดำรงอยู่ อาราบิก5พระยะโฮวาห์คือพระนามของพระเจ้า ซึ่งมีเพื่อการดำรงอยู่และการสำเร็จเป็นจริง อาราบิก6เนื่องจากพระยะโฮวาห์ทรงดำรงอยู่นิรันดร์และเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นความเที่ยงแท้ของกริยาเป็น ทุกสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ พระองค์ย่อมจะทำให้สำเร็จเป็นจริง อาราบิก7ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ เราอยู่ในระยะของการสำเร็จเป็นจริง เรากำลังมีประสบการณ์ต่อพระเจ้าในฐานะพระยะโฮวาห์ซึ่งก็คือเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ สัปดาห์ที่2วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า1โครนิกาบทที่16ข้อ8จงขอบพระคุณพระยะโฮวาห์จงร้องออกพระนามพระองค์ จงประกาศบรรดาพระราชกิจของพระองค์แก่ชนชาติทั้งหลาย เอ็กโซโดบทที่3ข้อ14พระเจ้าจึงตรัสแก่โมเสว่าเราเป็นซึ่งเราเป็น และตรัสอีกว่าเจ้าจงไปบอกชนชาติอิสราเอลว่าพระองค์ผู้ทรงพระนามว่าเราเป็นนั้นได้ใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย พระเจ้าเป็นชื่อสามัญ ส่วนพระยะโฮวาเป็นชื่อที่ใกล้ชิดสนิทสนม พระเจ้าชี้ถึงฤทธิเดชของพระองค์ ส่วนพระยะโฮวาชี้ถึงความรักของพระองค์ พระเจ้าชี้ถึงการเนรมิตสร้าง ส่วนพระยะโฮวาชี้ถึงความใกล้ชิดสนิทสนมของพระองค์ เยเนซิสบทที่ 1ไม่ได้เอ่ยถึงพระยะโฮวา เพราะบทนี้กล่าวถึงการเนรมิตสร้าง กระทั่งในเวลาที่เอ่ยถึงมนุษย์ บทนี้ก็เอ่ยถึงมนุษย์ในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการเนรมิตสร้างและฤทธิเดช เยเนซิสบทที่ 2กล่าวถึงความใกล้ชิดสนิทสนมที่พระเจ้าทรงมีต่อมนุษย์ และความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์กับมนุษย์ ดังนั้นบทนี้จึงเอ่ยถึงพระยะโฮวาพระเจ้า การกล่าวว่าพระยะโฮวาพระเจ้า แทนที่จะเป็นพระยะโฮวาเท่านั้น ย่อมพิสูจน์ว่าพระยะโฮวาในบทที่ 2ก็คือพระเจ้าในบทที่ 1 พระยะโฮวาพระเจ้าไม่เพียงเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยฤทธิเดชเท่านั้น แต่ยังทรงเป็นผู้ที่มาใกล้ชิดกับมนุษย์อีกด้วย เลือกอ่านข่าวสาร เอลชัดดายเป็นพระนามของพระเจ้าซึ่งมีไว้สำหรับการหล่อเลี้ยง และการให้สัญญาฉันใด พระยะโฮวาก็เป็นพระนามของพระองค์ ซึ่งมีไว้สำหรับการดำรงอยู่ และการทำให้สำเร็จเป็นจริงฉะนั้น ในฐานะที่ทรงเป็นพระยะโฮวา พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ดำรงอยู่ และเป็นพระเจ้าผู้ทำให้สำเร็จเป็นจริง อับราฮัม ยิสฮาก และยาโคบ ตายจากไปโดยไม่ได้รับสุขการสำเร็จเป็นจริงแห่งพระสัญญา พระเจ้าในประสบการณ์ของพวกเขา ทรงเป็นพระเจ้าที่พรั่งพร้อมสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่พระยะโฮวา สำหรับพวกเขาแล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงให้สัญญา แต่ไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงทำให้สำเร็จเป็นจริง เมื่อพระเจ้าตรัสกับโมเสในเอ็กโซโดบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 พระเจ้าไม่ได้ทรงให้สัญญากับโมเสเกี่ยวกับแผ่นดินงาม แต่พระองค์ทรงเสด็จมาทำให้พระสัญญาที่ทรงกระทำไว้กับอับราฮัม ยิสฮาก และยาโคบได้สำเร็จเป็นจริง ในเยเนซิสบทที่ 15 ขณะที่พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัม พระองค์ทรงบ่งชี้ไว้ในข้อ 13 ถึง 14 ว่าต้องรออีก 400 ปีกว่าพระสัญญาเกี่ยวกับแผ่นดินงามจะสำเร็จเป็นจริง กว่าจะครบ 400 ปี โมเสก็อายุ 80 ปี กรณีนี้บ่งชี้ว่าสิ่งที่อับราฮัมเห็นเป็นพระสัญญาจะกลายเป็นการสำเร็จเป็นจริงสำหรับโมเสและชนชาติอิสราเอล ถ้าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าผู้ทรงทำให้สำเร็จเป็นจริง พระองค์ก็ต้องเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ ซึ่งก็คือต้องเป็นพระเจ้าผู้ดำรงอยู่เอง ในความหมายที่เป็นเอกลักษณ์นั้น มีแต่พระองค์เท่านั้นที่เราสามารถนำกริยาเป็นไปปรับใช้ได้ กริยานี้คือส่วนประกอบพื้นฐานของพระนามพระยะโฮวา ในจักรวาลนี้มีพระองค์เพียงผู้เดียวที่ทรงดำรงอยู่เอง ในด้านที่ทรงเป็นผู้ให้สัญญานั้น พระองค์คือเอลชัดได แต่ในด้านที่ทรงเป็นผู้ทำให้สิ่งที่ทรงสัญญาไว้สำเร็จเป็นจริง พระองค์ก็คือพระยะโฮวาผู้เป็น การดำรงอยู่ของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นใดนอกจากพระองค์เอง พระองค์ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ไร้จุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุด ในฐานะพระยะโฮวานี้ พระเจ้าทรงเป็น เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อน พระเจ้าทรงทำสัญญากับอับราฮัมเกี่ยวกับแผ่นดินงาม พระสัญญาของพระเจ้ายังไม่สำเร็จเป็นจริงต่ออับราฮัม เพราะอับราฮัมยังไม่ได้เป็นขึ้น เนื่องจากพระเจ้าทรงเป็นในเวลานี้ และจะทรงเป็นตลอดไป พระองค์ย่อมจะทำให้พระสัญญาของพระองค์สำเร็จเป็นจริง โดยไม่ผิดพลาดอย่างแน่นอน ในจักรวาลนี้มีผู้ทรงเป็น และพระองค์ผู้นี้ก็คือพระเจ้าผู้ทำให้สำเร็จเป็นจริง ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้จะต้องสำเร็จเป็นจริงอย่างแน่นอน พระยะโฮวาจะทรงทำให้พระคำของพระองค์สำเร็จเป็นจริง วันนี้ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราอยู่ในระยะของการทำให้สำเร็จเป็นจริง ระยะของการทำให้สำเร็จเป็นจริง ครอบคลุมถึงการทำให้พระสัญญาที่ทรงให้ไว้ในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ได้สำเร็จเป็นจริง หนึ่งในพระสัญญาแห่งพันธสัญญาใหม่ ก็คือถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตรัสไว้ว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ วันนี้ถ้อยคำนี้กำลังสำเร็จเป็นจริงอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย อนุชนทั้งหลาย ในข่าวสารตอนนี้ข้าพเจ้ามีภาระต่อท่านเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับความสัตย์ซื่อของท่านที่มีต่อการฟื้นฟูของพระองค์ แต่ข้าพเจ้าตระหนักว่าเบื้องหน้าของท่านยังมีหนทางอีกยาวไกล และยังมีการทดลองและการทดสอบอีกมากมาย รอคอยท่านอยู่ ข้าพเจ้าต้องการเป็นพยานต่อท่านว่า พระเจ้าที่ท่านปรนนิบัติอยู่นั้น ไม่เพียงเป็นเอลชัดได แต่ยังทรงเป็นพระยะโฮวาด้วย ข้าพเจ้าอาจไม่สามารถรักษาคำพูดของข้าพเจ้าได้ เพราะวันหนึ่งข้าพเจ้าก็จะล่วงลับไป แต่เนื่องจากพระยะโฮวาทรงดำรงอยู่นิรันดร์ และเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นความเที่ยงแท้ของกริยาเป็น พระองค์ย่อมจะทำให้ทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ได้สำเร็จเป็นจริง เมื่อท่านเผชิญกับการทดสอบ การทดลอง และความลำบาก ท่านควรกล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็น ปัญหาของข้าพเจ้าจะสิ้นสุดลง แต่พระองค์เจ้าข้า พระองค์จะทรงเป็นตราบชั่วนิรันดร์ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตเอ็กโซโดตอนที่ 5 ตอนที่ 14